สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกรุณารัดเข็มขัดก่อนเดินทางด้วยนะคะ วันนี้ทางช่อง JGF Channel เรา จะนำท่านเดินทางออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปทางทิศใต้ ไปสู่จังหวัดลำปางนะคะ ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข11 สภาพอากาศในวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 26-27 องศาเซลเซียสในตอนกลางวันนะคะ อากาศแจ่มใสมากค่ะในวันนี้ค่ะ ทัศนวิสัยการมองเห็นอยู่ที่ 200-500 เมตรนะคะ เส้นทางจากเชียงใหม่ถึงลำปางปัจจุบันถือว่า มีความสะดวกสบายนะคะ มีการขยายช่องทางและมีสะพานข้ามแยก ไม่ต้องติดไฟแดงค่ะ ทำให้เราใช้เวลาในการเดินทางลดลงปกติแล้ว เราจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากเชียงใหม่ถึงลำปาง เป็นเวลา1ชั่วโมงค่ะ อากาศแจ่มใสจริงๆค่ะวันนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามแยกของลำพูนนะคะ การเดินทางจากเชียงใหม่มาจังหวัดลำพูนแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 30 นาทีนะคะ ถึงจังหวัดลำพูนค่ะ เมื่อก่อนเป็นเส้นทางแคบนะคะ เวลาในช่วงเย็น จากลำพูนเข้าเชียงใหม่ รถจะติดมากในช่วงแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป แต่ขณะนี้ ถนนได้ขยายแล้ว การเดินทางก็เลยสะดวกขึ้น และทำให้การเดินทางได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ บริเวณนี้เดี๋ยวเราจะผ่านนิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะคะ เป็นสะพานข้ามแยกเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีทางแมคโครนะคะ อยู่ข้างทาง ตรงนี้ประชากรหนาแน่นมากนะคะ ของจังหวัดลำพูนนะคะ เพราะเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมนะคะ สังเกตว่าการจราจรคล่องตัวมากเลยนะคะ รถไม่มีติดเลยนะคะ บริเวณนี้ยังคงเป็นนิคมอุตสาหกรรมลำพูนอยู่ค่ะ สังเกตจากฝั่งขวามือนะคะ เป็นตึกโรงงานค่ะ ก็จะมีสถานีบริการน้ำมันปตท.นะคะ อยู่ทางซ้ายมือค่ะ สามารถแวะได้ในขาออกนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดลำปางนะคะ แต่ยังอยู่ในบริเวณจังหวัดลำพูนอยู่ค่ะ เราจะผ่านอุโมงค์ต้นไม้ อุโมงค์ต้นสักนะคะ สังเกตว่าสองข้างทางมีความเขียวชอุ่มอยู่ค่ะ เพราะเป็นฤดูฝนนะคะ ทำให้เราขับรถมีความสบายตาอยู่ในตัวค่ะ เส้นนี้จะขับรถเพลินมากเลยนะคะ ค่ะตอนนี้เรา จะผ่านวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีลำพูนค่ะ และตอนนี้เรากำลังมุ่งสู่จังหวัดลำปางนะคะ สักครู่เดี๋ยวเราจะพาท่าน ขับรถขึ้นขุนตาลค่ะ ในฤดูฝนนี้ให้ท่านขับขี่โปรดใช้ความระมัดระวังนะคะ โดยสังเกตเครื่องหมายจราจรที่อยู่ด้านข้างทางนะคะ เราควรปฏิบัติตามกฎจราจรถึงจะปลอดภัยค่ะ ถ้าฝนไม่ตก จะเห็นทิวเขาสองข้างทางสวยมากเลยนะคะ ในฤดูฝน ขณะนี้ที่เราพาท่านขับรถตรงนี้นะคะ เป็นเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงลาดชันที่ขับขึ้นเขานะคะ วันนี้ขับเส้นทางโล่งมากเลยค่ะท่านผู้ชม จุดสังเกตนะคะ ในช่วงนี้เป็นรอยต่อระหว่างลำพูนและจังหวัดลำปางนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์คือเจ้าพ่อขุนตาลและพระศรีสามเมืองอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ข้ามเขตตรงนี้มาก็จะถือว่าเข้าเขตจังหวัดลำปางแล้วค่ะท่านผู้ชม พอเราผ่านรอยต่อของจังหวัดลำพูนและลำปางตรงนี้จะสังเกตนะคะว่าเป็นช่วงลงเขานะคะ เมื่อกี้จะเป็นช่วงขึ้นเนินนะคะ ตั้งแต่ลำพูนขึ้นมาจังหวัดลำปางนะคะ ตอนนี้หลังจากที่เราขับตรงนี้เราถือว่าอยู่ในเขตอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ ก็จะมีที่พักรถยนต์ที่ขุนตาล 2 กิโลเมตรนะคะ หลังจากนี้ค่ะ ใครที่ขับมาจากต่างจังหวัดที่จะเข้าเชียงใหม่นะคะ จะเป็นขาเข้าเชียงใหม่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ท่านสามารถเป็นจุดพักรถได้นะคะ พักผ่อนอิริยาบถค่ะ อีก 1 กิโลเมตรนะคะ ท่านจะพบที่พักอยู่ทางขวามือค่ะ ที่พักขุนตาลนะคะ ถึงแล้วค่ะ อยู่ด้านขวามือนะคะ ของท่านผู้ชมนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางไปต่อค่ะ มุ่งสู่จังหวัดลำปางค่ะ ขณะนี้เราอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมพาไปที่สะพานข้ามแยกนากวมนะคะ เดี๋ยวเราจะขับไปดูกันนะคะว่า ความคืบหน้าเสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้เราขึ้นสะพานข้ามแยกกันแล้วนะคะท่านผู้ชม จุดสังเกตนะคะ เดี๋ยวเราจะพบกับหลักกิโลยักษ์ของจังหวัดลำปางนะคะ อยู่ทางขวามือนะคะ นั่นค่ะ อยู่ทางขวามือท่านผู้ชมนะคะ เป็นสะพานข้ามแยกนากวมค่ะ หากเราเลี้ยวขวาไปจะไปกรุงเทพมหานครนะคะ หากเลี้ยวซ้ายจะไปจังหวัดเชียงรายและพะเยาค่ะ ในส่วนตรงไปเราก็จะเดินทางไปจังหวัดแพร่ค่ะท่านผู้ชม สะพานตรงนี้สามารถเดินทางไปได้หลายจังหวัดเลยนะคะท่านผู้ชม สะพานข้ามแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม